อรทัยเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลอย่างไม่ห่าง ทุกนาทีคือความทรมานของความไม่รู้และความหวังที่รอคำตอบ จนกระทั่งในช่วงเย็นของวันที่สาม ขณะที่เธอกำลังช่วยขยับข้อแขนให้แม่อยู่เงียบๆ นิ้วมือของแม่เริ่มกระดิกขยับเล็กน้อย แล้วเปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้นอย่างเชื่องช้า
แม่
อรทัยร้องออกมาพร้อมเสียงสะอื้นอย่างสุดกลั้น เธอจับมือแม่ไว้แน่น ก้มลงซบกับแขนที่อ่อนแรงนั้นทั้งน้ำตา
แม่ หนูขอโทษ ขอโทษที่เคยพูดไม่ดี ขอโทษที่ทำให้แม่เหนื่อย ขอโทษที่วันนั้นหนูตะคอกใส่แม่ หนูแค่เครียด แต่หนูไม่มีสิทธิ์ หนูรักแม่นะ หนูจะดูแลแม่ต่อไป
แม้แม่จะยังพูดไม่ได้เต็มเสียง แต่รอยยิ้มอ่อนจางที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอเพียงเล็กน้อย ก็คือคำตอบที่มีค่ายิ่งกว่าคำพูดใดในโลก